สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครสงครามหมอลำปีที่ ยี่สิบแปด และ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ที่ฉายในพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ แต่จะเลื่อนการออกอากาศ เพราะติดราชพิธีนะคะ เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มค่ะ พิมดาววายุไอดินและทุกคนมาเยี่ยมชวินที่ตอนนี้ป่วยหนัก ซึ่งอาการของชวินยังไม่หายจากมนต์เสน่ห์ของพระแพง แม้อีเปิดจะถอนออกไปแล้ว แต่พระแพงก็ใช้มนต์ดำชั้นสูง ยังมีเสน่ห์ยาแฝดที่ทำให้ชวินไม่มีสติทำตามคำสั่งพระแพงอยู่อีก พิมดาวสงสารชวินไม่อยากจะให้ชวินต้องตกอยู่สภาพแบบนี้ วายุจึงอยากมีเรื่องคุยกับพิมดาวทำให้บอกกับพิมดาวให้ไปคุยกันด้านนอก เมื่อทุกคนในห้องออกไปหมดแล้ว ไอดินจึงมีโอกาสได้อยู่กับพ่อตามลำพัง ไอดินที่มีปมเรื่องพ่อมาตั้งแต่เด็ก ที่เฝ้าอยากจะรู้ว่าพ่อคือใคร แต่เมื่อได้รู้ว่าชวินคือพ่อ ไอดินก็กลับคิดว่า พ่อไม่เคยมีสายตาที่มองเหมือนคนไม่มีสายใยต่อกันเลย ไอดินเสียใจเพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอในสายตาของพ่อ ชวินที่นอนป่วยอยู่ แม้จะไม่ค่อยได้สติมากนัก แต่ก็ยังพอรับรู้ในสิ่งที่ไอดินพูด พยายามจะพูดแต่ก็ไม่มีแรง ไอดินได้เห็นสภาพของชวินทั้งสงสารปนความสมน้ำหน้า ด้วยความน้อยใจที่ไม่มีครั้งใดเลยที่ได้พูดกันดีๆสักครั้ง คำพูดตัดพ้อของไอดิน ชวินรับรู้ถึงสัมผัสของความรักที่ไอดินมีให้ ถ้าชวินรู้ว่ามีลูกชายจะรับได้หรือไม่ ไอดินพูดด้วยความเศร้า ทำให้ชวินได้รู้ความจริงแล้วว่าที่แท้จริงแล้ว ไอดินเป็นลูกของเขาเอง วายุที่ได้พาพิมดาวมาคุยด้วยกันด้านนอก เพราะตอนนี้วายุมีปัญหาที่ลำบากใจ ด้วยเหตุที่เกิดจากพระแพงที่เข้ามาในวงสาวน้อย จนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย และปัญหาตอนนี้ที่ได้ทำให้ทั้งแม่ครูจันเพ็ญก็ต้องตาย พ่อใหญ่ศักดาก็อยู่ ไอ ซี ยู พิมดาวก็ต้องเลิกกับชวินอีก เพราะชวินถูกมนต์ดำของพระแพง จนพระแพงใช้ชวินปูทางขึ้นมาบริหารวง ทำให้ทุกคนในวงสาวน้อยเดือดร้อนกันไปหมด พิมดาวสงสารและเห็นใจ เพราะพิมดาวก็เคยอยู่ในวงสาวน้อยมาก่อน แม้นตอนนี้กำลังเริ่มต้นใหม่ มีวงหมอลำเป็นของตัวเองแล้ว แต่ก็ยังถูกพระแพงตามมารังควานทุกวิถีทาง ทำให้พิมดาวบอกว่าอยากจะให้สงครามหมอลำมันจบจบลงสักที คำพูดของพิมดาวนั้นทำให้แอนนาคิดว่า ถ้ามันจะจบ เราต้องหาทางจับคนชั่วๆอย่างพระแพงออกไปจากวงให้ได้ วายุพิมดาวและไอดินก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน แต่จะทำอย่างไร เพราะตอนนี้ก็ยังหาหลักฐานเอาผิดพระแพงไม่ได้สักที ทำให้แอนนาเสนอว่า ถ้าพระแพงมาเล่นของ ก็ต้องไปทำลายของของมันที่มันทำมนต์ดำใส่ ต้องไปที่บ้านหมอเคน ทำให้วายุแอนนาและป้อง วางแผนบุกสำนักหมอเคน โดยหลอกล่อให้ลูกน้องหมอเคนออกไป วายุแอนนาและป้องได้ลอบเข้ามาในห้องพิธีได้แล้ว และมองดูไปทั่วห้องว่ามีของอะไรที่พระแพงให้หมอเคนทำมนต์ดำ แอนนาจึงช่วยค้นหาไปทั่ว จนแอนนาไปเปิดลิ้นชักดู จึงได้เห็นรูปถ่ายของพระแพงตอนเด็กว่าอยู่ที่นี่ด้วย ทำให้แอนนาได้รู้ความจริงว่าหมอเคนกับพระแพงต้องร่วมมือกันวางแผนเพื่อมาทำลายวงสาวน้อย วายุกับแอนนาจึงได้เอาของทำพิธีของหมอเคนออกมาทั้งหมด เพื่อจะมาทำลาย จะได้ไม่มีมนต์ดำไปทำร้ายใครได้อีกต่อไป พระแพงมิกกี้และบิวจิตรีบตามมาเมื่อรู้ว่าวายุกับแอนนาบุกเข้ามาทำลายสำนัก พระแพงได้สั่งให้ลูกน้องจัดการขัดขวางพวกมันให้ได้ ทำให้วายุกับแอนนาและป้องได้ถูกลูกน้องของแพงเข้ารวบตัว วายุไม่ยอมให้ถูกจับ ทำให้เกิดการต่อสู้กัน แอนนาเข้าช่วย วายุรีบเข้ามาทำลายของทำพิธี เอาน้ำมันราดลงไปและใช้ปืนยิง ทำให้เกิดไฟไหม้ ผีที่หมอเคนเลี้ยงก็ได้สลายหายไป ของที่ทำมนต์ดำก็ถูกทำลาย ทำให้ชวินที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ดิ้นทุรนทุราย มนต์ดำได้ออกไปจากร่าง ในที่สุด มนต์ดำก็สลายหายไปหมด ชวินถึงกับสลบไป พระแพงที่เห็นว่าของที่ทำเสน่ห์ใส่ชวินนั้นถูกทำลายลงไปหมดแล้ว ก็เสียใจและเจ็บใจมาก วายุแอนนาและป้องรู้ว่าตอนนี้ชวินน่าจะพ้นจากมนต์ดำแล้ว จึงรีบไปหาชวินที่โรงพยาบาลทันที พระแพงไม่ยอมให้ชวินหาย ทำให้พระแพงได้บอกกับบิวจิตและบิกกี้ว่า เราต้องรีบเอาตัวพี่ชวินออกจากโรงพยาบาลให้ไวที่สุด แอนนาและป้องเข้าขัดขวางไม่ให้พระแพงแย่งตัวพี่ชวินออกไปจากโรงพยาบาล ทำให้เกิดการยื้อแย่งกัน พระแพงรีบเปิดประตูห้องเข้าไปได้ เพื่อจะมาเอาตัวชวิน แต่ทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อกลับไม่พบกับชวิน ชวินไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว พระแพงโวยวายว่าชวินหายไปไหน วายุกับแอนนาก็งงว่าใครเป็นคนที่พาชวินไป ซึ่งคนที่พาชวินออกไปจากโรงพยาบาลนั้น ก็คือไอดินที่เป็นห่วงชวิน ไอดินได้พาชวินไปอยู่ด้วยกัน เพื่อความปลอดภัย ชวินจึงถูกพาตัวมา แต่ก็ยังมีอาการป่วยอยู่ ไอดินจึงเฝ้าดูแลด้วยความเป็นห่วง ทางด้านอุ๋งอิ๋งที่ตอนนี้ได้ออกไปจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว แต่ก็ยังคงมีความฝันที่จะเป็นหมอลำ ทำให้ได้กลับมาเจอกับคำนาง ที่มีความฝันที่จะใส่มงกุฎราชินีดอกหญ้า การเปิดเวทีวงอีสานนครศิลป์ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีเฮียวหน่อยเป็นผู้สนับสนุน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้น มีไม่หยุดหย่อนไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อจู่ๆคนในวงเกิดร้องไห้ฟูมฟายไม่ยอมขึ้นโชว์บนเวที จนทำให้วงได้รับความเสียหาย แอนนาวายุและป้องก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงต้องหาทางช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ พระแพงที่ลบหลู่ทำร้ายแม่ครูถึงตาย ซึ่งการตายของแม่ครูจันเพ็ญก็มีเงื่อนงำ ตำรวจและวายุต่างก็กำลังค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ผีคายอ้อที่พระแพงได้เห็นวันที่พ่อใหญ่ศักดา กำลังทำพิธีไหว้ครูอยู่นั้นก็ได้มาเตือนพระแพงแล้ว ถ้าไม่หยุดก็จะเกิดความหายนะในวงหมอลำเกิดขึ้น จนทำให้พ่อครูศักดาต้องเส้นเลือดในสมองแตก ส่วนพระแพงนั้นตอนนี้ก็กำลังถูกมนต์ดำย้อนเข้าตัว และถูกอาถรรพ์ผีคายอ้อ วงอีสานนครศิลป์หลังจากที่เฮียหน่อยได้เข้ามาเป็นนายทุนให้ทำให้วงอีสานนครศิลป์เติบโตขึ้น และตอนนี้ก็มีหมอลำที่กำลังเป็นกระแสเข้ามาช่วยพิมพ์ดาวอีก คำนางก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทำให้พิมพ์ดาวดีใจ ที่มีวันนี้ได้ ก็เพราะมีพีรชาอยู่เคียงข้าง และคอยช่วยเหลือมาตลอด ติดตามกันได้นะคะ สงครามหมอลำ อี พี ที่ ยี่สิบแปด และ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งสงครามหมอลำจะมีทั้งหมด สามสิบสาม ตอนด้วยกันนะคะ จะจบในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ